อย่างเป็นฟันปลาไอ้ฟันปลานี่แหละเรียกว่าขาเอ็นเข้าใจไหมครับมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เจ้าถนัดใช้และใช้ได้ทุกสภาวะโซนราคาพูดง่ายๆโซนล่างโซนกลางโซนบน ราคาต่ำราคากลางแล้วก็ราคาสูงแล้วอันนี้เราเรียกว่าโซนนะครับต้องเข้าใจกับมันนะโซนโซนราคามีความสำคัญเพราะโซนราคาจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบจำเอาไว้เลยนะครับโซนราคาจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบ ต่อไปแบบที่ห้าทุบราคาให้ร่วง ทุบราคาให้ร่วงพี่รู้ไหมครับถ้าหุ้นนะครับมันออกไซด์เวย์แล้วจุดเขียวขึ้นมาอย่างนี้นะถ้าอยู่โซนล่างมันต่ำอยู่แล้วมันจะต่ำกว่านี้ไม่ได้เพราะมันจะต่ำไปกับทุนของเขาแล้วเข้าใจยัง ดังนั้นนะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ราคากลางแต่ส่วนใหญ่เจ้าจะใช้วิธีนี้เมื่อราคาอยู่โซนบนแล้วแปลว่าปล่อยของรอบสุดท้ายราคาอยู่โซนบนเหมือนเขาเลยไหมครับสมมติโซนล่างสิบบาทโซนกลางยี่สิบโซนบนสามสิบราคาหุ้นอยู่เล่นอยู่ประมาณสามสิบบาทอยู่แล้วจริงไหมครับมันขึ้นมาจากโซนล่างหกเดือนที่ผ่านมามันสิบบาทขึ้นมาตอนนี้ปัจจุบันสามสิบบาทอันนี้เราเรียกว่าราคาจากโซนล่างขึ้นมาโซนบนเข้าใจไหมเมื่อมันขึ้นมาโซนบนแล้วที่สามสิบบาทเจ้าจะทำการจุดพลุ ปล่อยของรอบสุดท้ายแล้วก็ทุบให้ร่วงเห็นไหมก็แปลว่าเวลาเล่นในโซนอ่ะโซนที่อันตรายที่สุดเลยนะครับคือราคาโซนบน แต่คนตลาดส่วนใหญ่จะหลงคิดว่ามันอาจจะทำ new high all time high หรือทำราคาสูงใหม่สถิติสูงกว่าเก่าทำราคาใหม่ที่สูงกว่าเก่าสูงกว่าเก่าเขาจะลุ้นกันอย่างนั้น แต่ส่วนใหญ่นะเกินครึ่งขึ้นไปแล้วก็ถูกทุบลงมาให้ร่วงเพราะราคาโซนบนเอาตรงๆนะครับร่วงมาเมื่อไหร่ก็เรียกว่าติดดอย เข้าใจอย่างนั้นรูปแบบที่ห้าตรงนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่เจ้าใช้เล่นในราคาโซนกลางโซนกลางไม่ค่อยเท่าไหร่นะโซนบนน่ะจะใช้รูปแบบนี้เยอะ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ ทุบหรือปล่อยยกราคาขึ้นเป็นการปล่อยทำกำไรรอบสุดท้ายแล้วก็ปล่อยหุ้นทิ้งหรือทุบราคาให้ร่วงเนี่ยห้ารูปแบบนี้พี่ต้องเข้าใจกับมันให้ได้นะสำคัญมากๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ซี บี จี คาราบาวแดงครับผม พี่ครับลองดูนะ ตอนนี้นะครับโชคยังไม่ได้สอนว่าเข้าหุ้นยังไงนะแต่โชคให้รู้อ่านจังหวะให้ชินตาอ่านจังหวะพี่ครับจำ pattern หรือรูปแบบหุ้นให้คล่องให้ชำนาญให้ติดตาให้ได้นะว่าทุกครั้งที่หุ้นมันจะขึ้น พี่ครับลองดูเห็นไหมครับทุกครั้งที่หุ้นมันจะขึ้น มันจะมีกรอบของมันอยู่เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยมันจะมีกรอบราคามันออก sideway เห็นไหมครับเนี่ย เราเรียกว่ากรอบ sideway แล้วก็จุดพลุปึ้งเขียวใหญ่แล้วก็ดัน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 อันนี้ไล่ราคาเลย เห็นไหมครับราคามาจากอะไรรู้ไหมโซนล่างโซนล่างมาจากประมาณเท่าไหร่อ่ะสมมติว่าตัวในกราฟนี่นะครับเป็นโซนล่างของมันจริงมันล่างกว่านี้อีกนะแต่ถ้าเอาตามกราฟนะครับมันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาท มันขึ้นมาถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเห็นไหม ราคาหนึ่งร้อยห้าบาทขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไอ้อย่างนี้นะครับมันขึ้นมานะครับ ออก sideway ยิงเขียวใหญ่ขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วก็ไล่ราคาตุ้ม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 อันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งมาจากราคาโซนล่างหรือโซนกึ่งกึ่งโซนกลางเข้าใจไหมครับแล้วเวลาจุดเนี่ย จุดพุปุ๊บนะดันราคามาปุ๊บปุ๊บ volume ก็จะหนาเลย แล้วสังเกตให้ดีนะครับก่อนที่จะทำราคาเขียวใหญ่ตรงนี้นะครับ volume จะต้องบางก่อน volume จะต้องบางคำว่า volume จะต้องบางโชคเกริ่นไว้ก่อนนะแต่โชคยังไม่ได้สอนละเอียดในเรื่อง volume นะครับ volume ต้องบางหมายความว่าเมื่อมีแรงเทขายน้อย เมื่อมีแรงเทขายน้อย เจ้าจะทำราคาขึ้นได้ง่าย ฟังไว้ใหม่นะเมื่อมีแรงเทขายน้อย volume บางหมายความว่าแรงเทขายน้อยจะทำราคาขึ้นได้ง่ายเพราะแรงเทขายน้อยหมายความว่าขนาดเจ้าลากราคาขึ้นไม่มีใครเทของใส่มือเจ้าหรือยัดใส่มือเจ้าทำให้สะดุด ในจังหวะในการลากขึ้นหรือทำราคาขึ้นเข้าใจอย่างนะเจ้าทุกคนนะครับเวลาจะลากหุ้นขึ้นเขาต้องดูก่อนว่า volume หรือแรงเทขายในตลาดต้องน้อยแล้วสำหรับหุ้นตัวนั้นจำข้อนี้ไว้เลยนะก่อนหุ้นจะขึ้นทุกครั้งขึ้นครั้งใหญ่นะ volume จะบางวอหรือ volume แห้ง volume บาง volume แห้ง volume น้อยแปลว่าแรงเทขายน้อยเข้าใจคำนี้ไว้ด้วยนะ แต่ไม่เท่าไหร่หรอกครับเดี๋ยวโชคให้ดูอ่ะขยายมาให้ใหญ่ขึ้นพี่เห็นไหมครับเนี่ย sideway ไหม ตอนนี้โชคพยายามจะสอนให้พี่จำรูปแบบกราฟของหุ้นเวลาจะทำขึ้นลักษณะทรงกราฟเป็นเช่นใดดังนั้นอนาคตถ้าพี่เจอรูปกับโชคเป็นร้อยรูปแต่เวลาเห็นทรงกราฟจริงพี่รู้ว่าหุ้นตัวนี้เตรียมทำขึ้นหรือทำเสร็จแล้ว ควรเข้าไม่ควรเข้าประสบการณ์ในการสอนซ้ำๆๆๆทำให้พี่กลายเป็นสัญชาตญาณในการติดตา เวลาเห็นกราฟปุ๊บพี่จะรู้ได้อัตโนมัติเลยกราฟอันนี้น่าสนไม่น่าสนแค่นั้นน่ะน่าสนก็หยิบมาพิจารณาไม่น่าสนก็ปล่อยทิ้งไปดูหุ้นตัวอื่นเข้าใจยังอย่าฝืนเล่นหุ้นเพราะชอบแต่จงเล่นหุ้นเพราะทำกำไรหุ้นตัวไหนให้โอกาสชนะและสร้างกำไรได้ดีพี่ต้องกลับไปใส่ใจมันหุ้นตัวไหนที่มีความเสี่ยงไม่คุ้มค่ากับการที่เราได้รับผลตอบแทนหรือเล่นกับมันปล่อยวางอย่าคันมือว่าต้องเล่นทุกตัวอย่าคันมือด้วยหูว่าตัวนี้น่าสนตัวนี้น่าสนไม่จริงเพราะสุดท้ายนะครับคนที่ได้เงินก็คือพี่คนที่เสียเงินก็คือพี่ดังนั้นนะครับ อย่าไปเชื่อเขาถ้าถ้ามันได้จริงนะครับเขาเก็บไว้แล้วข่าวที่ทำให้เมาติดดอยหรือเมาเล่นหุ้นเสียก็เพราะข่าวบอกว่าตัวนั้นดีตัวนี้ดีแล้วข่าวพวกนี้มาจากไหนคนที่พี่ไว้ใจ โบรกเกอร์ marketing นักวิเคราะห์ ไม่คิดบ้างเขาเหยียบตีนกันบ้างเหรอในการปล่อยข่าวคิดให้ดีนะครับผมตรงนี้สำคัญนะ โชคต้องการเห็นไหมครับหุ้นทุกตัวที่จะขึ้นนะครับก่อนจะขึ้นครั้งใหญ่หรือขึ้นรอบของมันนะครับมันต้องมี sideway มาก่อน เวลา sideway มานะครับพี่เห็นไหมครับ volume ตรงเนี้ย volume มันจะบางทำไมโชคต้องใช้ของ การมองกราฟของ eFin หรือ eFinance เพราะว่า volume ทุกอย่างมันจะชัด บี โอ วี นะครับมันก็จะชัดด้วยดังนั้นมันก็จะเห็นกราฟทุกอย่างได้ชัดเจนมากเห็นไหมครับเนี่ยออก sideway ไหม ที่โชคไม่ตีกรอบมาให้วันนี้เพราะอะไรไหมครับโชคต้องการให้พี่ฝึกสายตามองตามโชคเลยว่าเห็นไหมว่าหุ้นมันวิ่งออกข้างมันวิ่งออกข้างเลยเห็นไหม ออกข้างแล้วนะครับยิงขึ้นมาตุ้ม เป็นเขียวใหญ่คราวนี้ก็ไล่ราคาไล่ราคาเวลาไล่ราคาหุ้นขาขึ้นนะพี่ลองดูนะครับ volume จะหนามากเลยเห็นไหม สุดท้ายนะครับหนึ่งแท่งคือหนึ่งวันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบวันเท่ากับสองอาทิตย์ แสดงว่าใช้เวลาสองอาทิตย์จากราคา ประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทหนึ่งร้อยสิบหกบาท ประมาณ สิบหก สิบห้า บาทนะครับขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หมายความว่าอะไร ใช้เวลาสิบวันหุ้นตัวนี้ขึ้นมาสามสิบบาท จริงๆมันมีอ่านได้จริงๆแล้วนะครับเราไม่ควรปล่อยผ่านแต่จริงๆอ่ะที่อยากจะให้เห็นวิเศษวันนี้ จะให้เคล็ดลับและเทคนิคพิเศษอีกข้อหนึ่งเราเรียกว่า ยังไงมันก็ต้องขึ้นอ่ะพี่พี่ลองดูนะครับว่ามันสำคัญตรงไหน พี่ไม่เห็นหรอกเพราะโชคซ่อนไว้นี่ เห็นตัวนี้ไหม เห็นไหมเอ่ยโชคซ่อนอะไรไว้ พี่รู้ไหมครับในในแท่งกราฟ volume ตรงนี้นะครับ สีม่วงแปลว่าขายสีส้มแปลว่าซื้อแต่สีขาวเนี่ย พี่รู้ไหมสีขาวคืออะไร สีขาวเนี่ยเกิดการซื้อขายก่อนเปิดตลาดก่อนปิดตลาด มันเป็นนัยยะซ่อนพิเศษที่เราเรียกว่า Big Lot มีคนเข้ามาแอบซื้อหุ้นตัวนี้เป็นก้อนใหญ่มาก แล้วถ้าเปิด e-finance สำหรับโชคนะครับ เราตั้งแท่งกาแท่งไว้อยู่ตรงไหนนะครับมันก็จะมาโชว์ record ให้อยู่ตรงนี้เห็นไหม พี่รู้ไหมครับหุ้นแต่ละตัวนะครับปกติซื้อขายกันนะครับห้าล้านหุ้นหกล้านหุ้นเราเรียกว่า volume volume แปลว่าจำนวนหุ้น ที่เกิดการซื้อขายจริงนึกออกใช่ไหมครับแต่พี่รู้ไหมครับ เวลาเป็น big lot แท่งขาวแท่งขาวนี่มันคืออะไรรู้ไหม ราคาก่อนเปิดตลาด เอ ที โอ หรือราคาก่อนปิดตลาด เอ ที ซี พี่รู้ไหมมันซื้อเท่าไหร่รู้ไหมครับในวันนั้นที่ราคาซื้อขายตลาดนะครับ buy ซื้อที่สิบล้าน สิบล้านนะ Sell ซื้อที่หกล้าน sell ก็คือขาย จริงๆเกิดการขายจริงๆอยู่ประมาณหกล้านแต่เสนอซื้อเท่าไหร่ สิบล้านแต่พี่รู้ไหมครับราคา เอ ที โอ หรือ เอ ที ซี นะครับที่เป็น big lot ที่เข้ามาก่อนเปิดตลาดเข้ามาก่อนเปิดตลาดพี่รู้ไหมเข้ามาเท่าไหร่ยี่สิบห้าล้านหุ้น ยี่สิบห้าล้านหุ้นมีทุนใหญ่เข้ามาซื้อคาราบาวแดงยี่สิบห้าล้านหุ้นและยี่สิบห้าล้านหุ้นซื้อที่ราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เอาง่ายๆให้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบาท พี่ครับนักลงทุนคนนี้หรืออะไรต่างๆเขาจะต้องคิดอะไรแล้วว่า ไอราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเนี่ยถ้าเข้าซื้อจังหวะเนี้ยมันจะเป็นอะไร มันจะต้องขึ้นกว่านี้อีกแน่เขาคิดอย่างนี้นะ พี่รู้ไหมครับจำนวนยี่สิบห้าล้านหุ้นฟังโชคใหม่นะยี่สิบห้าล้านหุ้น